ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ใน Superstar ลากไอ อุ้ยลากได้แล้วโดนแบนใช้โปร ใช้โปรแกรม อยากจะออก โดนแบนเพราะพีเคเพื่อน อยากจะออก ให้ดู มีรหัสใหม่ของเรานั่นเอง เหนื่อย ไม่เอา ปกติเราจะเอาหมดทีม นั่นก็หมดคู่หรือว่าหมดชอบนั่นเราไม่เอาแล้ว ทำไมไม่ได้ เสียงก็ ไม่ดีอ่ะ เสียงพูดยังไงดี เสียงมันไม่ได้ เท่าไหร่ เพราะว่าเสียงที่เราหล่ะตอนนี้เราป่วยมาก เหนื่อย เฮีย ฉันไม่ได้เปิดไมโครโฟนฉันไม่ต้องการเปิดไมโครโฟน ฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอาเด็ดขาด จะได้ลูกเรือ เรือมีอันนี้อ่ะ จะได้ลูกเรือจริงเปล่า ลูกเรืออีกแหละ ไม่ฉันเข้ามาฉันต้องการ อ๋ออินเทอร์เน็ตทำไมเน็ตกากจังล่ะ เน็ตของฉันคือเน็ตอะไร โอ้ย จะไป ทำไมยังจอนที่ยัง อึบ เดี๋ยวฉันไม่เลือกลูกเรือหรอกนะ เพราะฉันเกลียดลูกเรือ ไม่ฉันจะไม่เอาลูกเรือ มาปานะฉันตามไม่เอาลูกเรือกะ สักนั้นมาเพ่แม่ล้างตาละดู อามาตุบีอาปะตุบีอามาตุบีอามาตุบีอามาตุบี เหนื่อย เอ้ยมันมีแบบนั้นด้วยเหรอ ที่ได้นายอำเภอค่ะ ฉันจะฆ่าคนที่ไม่ดีออกไป ฉันจะฆ่าตัวแฝงนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะว่าฉันเป็นนายอำเภอ ฉันจะฆ่าค้นหาตัวแฝงแล้วจะฆ่ามันทิ้ง มึงเป็นใคร ทำไมมึงตามมา มึงต้องการอะไร ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ฉันจะพยายามไม่อยู่ใกล้ใคร อ้ายอย่ามาจับตัว โอ้ย ทำไมครับ กดทำไมครับ สีม่วงโดดท่อเหรอ หมูสีม่วง สีเหลืองเป็นคนไม่ดีอะไร ไม่เชื่อ ฉันนะ ฉันเป็นนายอำเภอนะ นายไม่ต้องโกหกสีม่วง นาย ไอ้สีม่วงนึงไปเลย มึงไปเลย ฉันคือนายอำเภอ สีม่วงเข้าใจไหมครับว่านายคือนายอำเภอ เจ้าที่นะครับ แล้วผมจะไปป่าสีม่วง เพราะสีม่วงบอกว่ามันเป็นนายอำเภอ แต่ที่จริงแล้วผมเป็นนายอำเภอ สีม่วงสีเขียว ใช่ เรียบร้อยไปเลย โทษทีนะครับ คุณสีม่วง พอดีว่าผมเป็นนายอำเภออะ แล้วคุณมาพูดว่าคุณเป็นนายอำเภอได้ไงครับ ไอ้สีม่วง ไม่มีใครมาสีม่วงเลยอ่ะ สีม่วงนะมันเป็นนายอำเภอ ก็แปลว่าสีม่วงเราต้องไปตามสีม่วง ฉันต้องฆ่าสีม่วงเสร็จแล้ว ไอ้สีม่วงไม่รู้ดี ฉันฆ่าสีม่วง เพราะสีม่วงมันเป็นคนไม่รู้ดี ได้ ฉันฆ่าสีม่วง เฮ้ย สีขาวนายมาได้ไงอะ นายเป็นตัวแฝงเหรอ ไอ้สี เย้ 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 คือว่าพวกเราอะ ผมเป็นนายอำเภออะ โทษทีนะครับ ผมเป็นนายอำเภอ ผมไปป่าสีม่วงซะแล้วอะ โทษทีนะ ไอตัวแฝง แถวนี้นายคงจะไม่ได้เล่นบทสักน้อยนะ เพราะนายอะตัวแฝงนั่นล่ะ ฉันจะฆ่าแก แกเป็นตัวแฝง <laughs> เสียงหัวเราะที่คุ้นเคย อุ้ยได้บทบาทหมอผีด้วย เย้ บทบาทที่รักที่สุด <coughs> หมอผีจ้า อุ๊ยอยากได้ที่ปิด จะไปช่วยเพื่อน แล้วก็จะไปช่วยเพื่อน ไปช่วยหัวหน้า เออไปช่วย ไปช่วย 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 ลูกเรือ แล้วก็ไปฆ่าลูกเรือ แล้วก็ไปช่วยตัวแฝง แล้วก็ไปฆ่าเรือแฝง <laughs> ฉันบอกแล้วนะว่าฉันน่ะ ซุปเปอร์ฮีโร่ อีโอ หัวกับปัง อุ๊ยอยากได้กิ้งก่าล่องหน ไปแจ้ค่ะ น่าเกลียด ช่วยกันหน่อยเข้าใจไหมเข้าใจกันหน่อย ไม่ชอบเน็ตเลยอ่ะเน็ตซิมการ์ด ขอเถอะ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ขอเน็ตดีๆหน่อย ขอ hotspot ส่วนตัวแบบดีๆโอ้ดีๆจะจ่ายไป350แล้วนะ ต้องจ่ายไปอีก250ทุกเดือน โอ้โห ฉันเป็นกันเด้อ ฉันจะเถอะแก หมอผีหมอผีหมอผีหมอ แก หมอผี ชิคาแก ชิคาเก ก็ฉันคือหมอผีไงล่ะ แต่ มีคนทำอะไรอ่ะทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ อยากครั้งที่สอง ไม่ ฉันไม่ผีนะ ถ้าแกทำให้ฉันไม่ได้เป็นหมอผี ต้องเปลี่ยนพาสปอร์ต ต้องใช้พาสปอร์ตอื่นแล้ว ใช้พาสปอร์ตอื่นแล้ว พาสปอร์ต เปลี่ยนพาสปอร์ต เปลี่ยนพาสปอร์ต โอเคเปลี่ยนเรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อย ไทย แค่นั้นนะโอเคทุกคนวันนี้เราเกมออกแล้ว เล่นเกม ไม่ ทำไม คนที่รักต้อง กันทำไมเป็นอย่างนั้นผม จำกันไม่ไหว กันจะอะไรเธอจริง
Love can sometimes be so unpredictable.
เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้ด้วยหรอเพิ่ง ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่เข้าใจ ได้ ไหม ใครที่ไหน ดวงผม ครับทุกคนตอนนี้ อยากว่ามันเนี้ย ถ้าแก ไม่ทำตัว ได้ยินเสียงคนเดิน ได้ไหม ตบมือ
หมดการ์ดแล้ว
ฉันคือตาย เมื่อมาเป็นที่ตื่นตื่นแล้วนะ ได้ร้อยลูโดนัท โดนัทนี่100กี่1,000โดนัทไหมอ่ะที่จะซื้อมงกุฎได้ ไปรับของฟรีก่อน